หัวสวยๆขนผักสวยๆนะครับกับทีมงานศิษย์พ่อแก้ว และต่อจากลูกหลวงพ่อแก้วจะเป็นลูกชายมงคลต่อจากลูกชายมงคลจะเป็นศิษย์หลวงพ่อเสก และต่อจากศิษย์หลวงพ่อเสกจะเป็นศิษย์เจ้าพ่อเจียวตีเอียครับนะ แล้วรอบที่สองไม่ต้องไหว้สี่ทิศแล้วนะครับนะ ไปกันเลย ใครช่วยเข็นกองพ่อแก้วเดินหน้ามาอีกได้ไหม
ไม่ต้อง ไม่ถ้าเขียนเข้าก็ต้องถอยออกอีก
เออ
ไม่ นี่ เสื้อผ้ามีสภาพแล้วแต่ขาดกอง สุขหัวที่ว่า สุขของพี่สมัยก่อนผมเล่นนะที่
ครับอ่ะ เออ ต่อจากลูกหลวงพ่อแก้วจะเป็นลูกชายมงคล
ลูกไทยบางคน
ต่อจากลูกชายมงคลจะเป็นลูกหลวงพ่อเสก ต่อจาก
วัดโบสถ์ทิพย์สารเพชร
ต่อจากลูกหลวงพ่อเสกจะเป็นศิษย์เจ้าพ่อเจียวตีนะครับและเราจะเวียนมารอบสองนะ ก็จะมาก็จะมาสตาร์ทตั้งแต่ลูกชนเลย
ครับรบกวนเวลาครับ นะให้เวลากันนิดนึงเรื่องของเราพี่ ศิษย์หลวงพ่อแก้วเจ็ดชั้นหนึ่งบานนะครับ
ไอ้นี่ก็พูดไม่คิด
อ้าวไม่ใช่เหรอ กูไม่รู้เองเขาซ้อมเจ็ดมา
ขวากำลังขาเน็ต ไปตรง ไปซ้ายบ่า ขวาบ่าไปทีเดียวเก่งหน้าขาลอ
มาช้างมันเหยียบหัว
ขวาเหยียบซ้าย
ทำไมอ่ะพูดไม่ได้
ขวาไปเบาลูกหนึ่งสอง
อะไร
ตรงฟันซ้ายบ่า
ดูแล้วคนอื่นอะไรนะเนี่ย
ขวาบ่ายืดเบาลูก
ก็ผมอยากพูด
เก่งหน้าขาลอ เหยียบหนึ่งจิกเก่ง เหยียบสองรอมือหนึ่ง สองเข่าตึงเก่งตัวส่งน้อง ใบบุญชูซ้าย ชูขวาใบบุญไปเบาล
สูง่างามครับ
ก นั่งมาลงนั่งมา เก็บ
เมื่อกี้มันยืนปุ๊บมันโปรยทาน
สองไปกำลังขา เลี้ยงไปเลยไม่มีอะไร รอมือพี่นายแล้วลูก จอ หนึ่งเดี๋ยวเพิ่ม สองนิดนึงลูก ล็อกหนึ่ง สอง ไหนมา เก่งหน้าขวารอ รอ หนึ่ง สอง
ศิษย์หลวงพ่อแก้วครับตบมือ
หนึ่ง
หัวหัวเดียวนะหัวเดียวพ่อแก้วหัวเดียว ครับเสียงตบมือด้วยนะครับนะ แดงทองครับหัวสดรถงามครับหัวนี้ สวยงามมากลูกย่องมาไหว้นาโน ย่องมาอ้าวมันไม่ย่อง ตุ้งชิงตุ้งชิงตุ้งชิงเดี๋ยวเฮ้ยเอ้า เอ้า ดูมือลุงดิ
กูบอกว่ามึงอย่าไปฟังไอ้แหลม ใครให้มันกินวะ
รับไป สองพัน บาทศิษย์หลวงพ่อแก้วเสียงปรบมือ